สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Slow Life ที่เมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่ห่างจากซิดนีย์เพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ไปกินของอร่อยๆ เดินชมเมืองในวันที่อากาศเย็น แต่แดดดีมาก และแน่นอนว่าต้องไปชมวิวธรรมชาติสวยๆ ด้วยเช่นกัน กับ Vlog One Day Trip เที่ยว Bowral กัน สวัสดีกันอีกครั้งค่ะทุกคนเรากิฟนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกับช่อง Giftie นะคะ กับคอนเทนต์ชีวิตในซิดนีย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันในออสทำงานกินเที่ยวเอ่ยใดๆ ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจในการทำช่องนี้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เราพาทุกคนออกเดินทางจากในเมืองนะคะ ไปเที่ยวชิลๆกันที่เมือง Bowral นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ห่างจากซิดนีย์ประมาณ1ชั่วโมง 30 นาทีโดยรถยนต์ โดยรถไฟก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆค่ะ โดย Bowral เป็นเมืองหลักในเขต Southern Highlands นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว และผู้ที่ต้องการพักผ่อนนอกเมืองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปกัน 3 คนค่ะกับเจยองนะคะ สามีเราเองนะ แล้วก็คุณคิมนะคะ ชื่อในวงการของน้องดิฉันเองนะคะ เราจะเรียกนางว่าจุ๋ยนะทุกคนก็เดินทางกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ออกจากบ้านมาก่อน 7 โมงนะ พอขับตามทางเนี่ยต้นไม้มันก็เขียวๆปกตินะ แต่พอเริ่มเข้าตัวเมืองที่เริ่มมีต้นไม้ที่แบบเป็นใบเปลี่ยนสีนะ ก็เริ่มมีสีสันมากขึ้นนะทุกคน โดยที่แรกที่เราจะแวะวันนี้ก็คือเมืองมิทากองนะคะ จะถึงก่อน Bowral นะทุกคน ก็เป็นเมืองเล็กๆ ห่างจาก Bowral นิดเดียวไม่เยอะนะคะ ก่อน1สถานีประมาณนี้แหละ ที่นี่เขามีคาเฟ่ local ที่ popular ใน TikTok นะ เราเห็นหลายคนรีวิวนะคะ เพราะว่าร้านน่ารักมาก วันนี้เราก็เลยอยากจะแวะไปทานกันก่อนที่เราจะเข้าไปใน Bowral นะคะทุกคน และร้านที่เราแวะมากันก็คือ The Boston Ivy 1880 นะคะทุกคน เป็นร้านคาเฟ่ local เล็กๆของเมืองนี้นะคะ จริงๆเขาก็มีคาเฟ่หลายร้านนะ แต่ร้านนี้เรามาเพราะว่าเรามีเป้าหมายค่ะ ก็เลยเลือกมาทานกาแฟกับอาหารเช้ากันที่นี่ก่อนนะคะทุกคน พนักงานที่นี่น่ารักมาก ชื่นชมจากจิตจากใจเลยน้องพนักงานยิ้มแย้มดีมากเลย
อันนี้รูปอะไรอ่ะ
Marshmallow.
You got marshmallow chocolate.
It's heavy.
อืม
Yeah.
ในส่วนของกาแฟก็รสชาติดีนะคะ เพื่อนๆเขาใช้กาแฟของ Campos นะคะ ในส่วนของอาหารนะ ก็เป็นอาหารคาเฟ่ปกติเป็น breakfast อะไรแบบนี้นะคะทุกคน แต่ราคาก็ไม่ได้เบาไม่ได้แรง 20 อะไรประมาณนี้แหละทุกคน และนี่ค่ะก็คือเป้าหมายในการมาร้านนี้ทำไมถึงเลือกร้านนี้ เพราะว่าเขามี backyard ที่มีใบไม้เลื้อยสีแดงแบบนี้นะคะ ในช่วง autumn นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเลือกนั่งตรงโต๊ะด้านนอกนี้ก็จะได้นั่งถ่ายรูปคอนเทนต์วิวสวยไปเลย จริงๆ คือเรามานั่งแล้วนะ แต่เราขอย้ายกลับไปนั่งข้างในทุกคน เพราะว่าอากาศหนาวไม่ไหวตอนเช้าก็คือมันหนาวหนาวอ่ะไม่ไหวจริงๆนะก็ได้ถ่ายรูปอะไรกันกรุบกรีบพอสวยงามนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ออกมาเดินเล่นกันด้านนอกนะคะ ดูบรรยากาศของเมืองมิทากองดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับชื่อมิทากองนะคะ เป็นภาษาอบอริจินนะคะ ทุกคนแปลว่าภูเขาเล็กๆนะคะ ซึ่งเมืองนี้ก็จะแบบเห็นภูเขาแบบนี้ล้อมรอบนะคะ เป็นเมืองเล็กที่ทุกคนจะมาแวะก่อนที่จะเข้าไปถึงเมืองอื่นใน Southern Highlands นะคะ ทุกคนน่ารักมากบ้านเรือนก็แบบกระจุบกระจี๊บน่ารักอะทุกคน
กับข้าวอร่อยไหม
กินได้
<laughs> อร่อย How was food, babe?
Good, good croissant.
<laughs>
What? Good, good, good. Nice coffee.
เขียวมากของฉันจานฉันเขียวแบบเขียวระเบิดระเบ้อ
Good. Nice stuff.
เออแต่ staff น่ารักมาก
Mm.
ไม่ต้องกลัว staff จะเหยียดจะไม่ดีใส่
อืม
staff แบบโคตรดี
ออซี่
เด็กด้วยเด็กๆทั้งนั้นเลย ดีมาก
เดินชมวิวกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เราก็ขับรถต่อกันเข้าไปที่ Bowral นะคะทุกคน ซึ่งระหว่างทางก็แอบมีรถติดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นความแบบความเมืองของที่นี่นะคะทุกคน และเราก็มาที่แรกกันที่สวนนี้ค่ะ ทุกคนชื่อว่า Corbett Gardens นะคะทุกคนจะเป็นสวนที่จัดงานทิวลิปนะคะ Tulip Times อะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่มีทิวลิปค่ะทุกคนไม่ใช่ฤดูนะคะทิวลิปจะจัดช่วงแบบปลายปีนะประมาณแบบกันยาตุลานะคะ
เออ
ตอนนี้เราก็มีเนี่ยค่ะทิวลิปที่พื้นที่เป็น
Tulips
<laughs> อิฐที่พื้นนะคะ ก็คือเป็นลายทิวลิปเลยนะทุกคนซึ่งเราอ่ะเคยมาแล้วนะ
because it's gonna be tulips.
เราก็คิดว่ามันอาจจะ ปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะคะ
I came
เวลาในช่วงที่มันไม่มีทิวลิปปรากฏว่าไม่มีอะไร เลยค่ะก็เลยเป็นสวนเล็กๆที่ก็เอาไว้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่กันอะไรทำนองนี้นะคะ
but now no tulips. Not here เลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ จะกลับมาดูตอนช่วงที่เขาจัดเทศกาลดอกทิวลิปกันนะคะทุกคน
อ่า แล้วยังไงครับ อุ้ย ปัดด้วยว่ะ เขาเป็นติ่งอ่ะ
แล้วก็มาเดินชมในเมืองกันนะคะ ที่น่าจะเป็น downtown ของที่นี่นะทุกคนซึ่งมีทุกอย่างนะคะที่เป็นแบบร้าน รวงต่างๆ
He done?
พวก Priceline
อ๋อ you come inside.
หรือพวก ร้านเสื้อผ้าอะไรที่เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของที่นี่ที่ขายกันตามห้างในตัวเมือง
I walk around. เพราะการเป็นเจ้าของก็คือการถ้าเราไม่อยากทำเราต้องจ้างคน
ที่เมืองนี้เขาก็ จัดเป็นแบบว่า ร้านเล็กๆตามถนนนะคะ จะไม่ได้เป็นห้างแบบเข้าไปแบบหลายๆชั้นอะไรทำนองนี้นะ ซึ่งบรรยากาศมันก็เลยดูแบบว่าน่ารักแล้วก็ผ่อนคลายอ่ะทุกคนมันดูแบบว่าไม่เหมือนเราเดินห้างแต่เขาก็คือมีของทุกอย่างที่มีขายในห้างให้เรานะคะน่ารักมากเดินแล้วแบบบรรยากาศดีด้วยความที่วันนี้อากาศมันดีด้วยแหละทุกคน แม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบเย็นๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนาวเกินไปแล้วก็แดดออกพอเดินแบบใกล้ๆแดดมันก็อบอุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ระหว่างเดินเล่นก็เจอกับร้านขนมชื่อดังของที่นี่นะคะ Gumnut Patisserie นะคะ เป็นร้านอบขนมสไตล์แบบพวกขนมฝรั่งเศสอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราอะตั้งใจที่จะมาลองพายเนื้อร้านนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังอิ่มอยู่นะคะ น้องเราก็เลยมาซื้อเป็นทาร์ตผลไม้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างชื่อดังเหมือนกันนะคะ ร้านเนี้ยเขามี 3 สาขานะคะ ทุกคนมีที่ Bowral มีที่มิทกอง แล้วก็เบอริมานะคะ ก็คือเหมือนเป็นร้านยอดฮิตของ Southern Highlands เนี่ยแหละค่ะทุกคน เนี่ยมีตราแชมเปี้ยนโชว์ให้เห็นเลยว่าฉันเป็นแชมป์นะคะ ซึ่งคิวยาวนะจะบอกให้เดินผ่านไปผ่านมาก็คือเห็นมีคิวตลอดอะไรทำนองนี้แต่พนักงานเขาก็บริการไวนะคะ
เท่าไหร่นะอันนี้ 7 ดอล เป็นไง
ซึ่งน้องพนักงานก็น่ารักอีกแล้ว คือเราประทับใจพนักงานของที่เมืองนี้มากอะ่ะ นี่ค่ะ น้องเราก็จัดการชิมพายเบอร์รี่นะคะ ซึ่งก็รสชาติดีนะคะ ทุกคนอร่อยดีค่ะ พักจากการเดินเล่นในตัวเมืองนะคะ ขับรถขึ้นมาข้างบนเขากันสักหน่อยนะคะ เนื่องจากเขามีจุดชมวิวหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณแบบ 2-3 จุดนะ ก็เลยจะแวะขึ้นไปดูสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับลงมาข้างล่างอีกทีตอนที่มากินเครปฝรั่งเศสนะคะ มีร้านที่เล็งไว้นะ โดยข้างบนเขาเนี่ยเขาก็มีสัตว์ป่านะทุกคนแต่เราไม่เห็นนะคะ เขาจะมีป้ายบอกไว้ ตอนแรกก็คิดว่ามีจริงหรือเปล่า แต่น่าจะมีเธอ เพราะว่าเหมือนเราเห็น บนหญ้าบนพื้นน่ะมีแบบว่าอุนจี้ของน้องเขาอยู่นะคะ จะเป็นแบบรูปร่างแบบไม่ใช่ของสุนัขไม่ใช่ของคนนะจ๊ะเห็นแล้วก็ ธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์นะ สัตว์ป่าก็อาศัยอยู่ในนี้จริงๆนะคะ ดำจังเลยอ่ะ
เหยียบอ่ะ เอาเขาไปตรงอื่นได้ไหม
Move สิ
Leave it, they're everywhere. Actually, it should be, when you go somewhere, it's full of them. No, you can't care. Leave it. You can't care.
She wanna move?
ไป
Not natural thing, no?
Natural, yeah, but someone could step on that.
That's natural too.
เดินช้า
They're very slow ไง
ก็แผล
Yeah.
Finally waking up inside a void where I can hear the noise of someone similar to you. I'm still a little tired, but I can try to muster up a kind of style that in a way would calm the room. But you can't point me out when I am down and feeling like a pawn inside a game where I don't know the rules. Oh, we're making love and carving out a different road to take away, but I will never make you choose. Make you choose. You take a walk and try to talk yourself into a kind of space where you can start to feel the ground. Trying to find a face where you can place a version of yourself you thought that you'd be living down, down. And all your friends are making money, feel like you're not even making sense. All you can do is find some restless souls to lay your head and try to mend. When it all comes down to what you're willing to give up.
Hi.
I was thinking I could be anyone, Spirit of the street, come to me, let him breathe, let him feel till he's had his fill. Oh, let me wash away the very nature of my passions and my pleasures, let me bend the will. And Jesus Christ, let it end, let it die, let me lay in her arms till the walls cave in. Oh, finally waking up, but I'm alone and I'm waiting for something real to begin. But it all comes down to you willing to give. And it all comes down to what you're willing to give up. And it all comes down to what you're willing to
มาต่อกันที่ร้าน Franquet Creperie นะคะ เป็นร้านเครปฝรั่งเศสชื่อดังของเมือง Bowral นี่เลยนะคะ ซึ่งร้านเขาก็จะมีทั้งเครปแบบเค็มแล้วก็เครปหวานด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศร้านก็ตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ แถมยังมีไวน์มีแอลกอฮอล์เสิร์ฟด้วยนะคะทุกคน ร้านเนี้ยก็คือฮิตมากที่นี่แล้วก็ชื่อดังมากนะคะ ซึ่งวันนี้เราตั้งใจมากินเป็นตัวเครปขนมหวานนะคะทุกคน ซึ่งก็ มาดูหน้าตากันนะว่าได้ออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยเราเลือกสั่งเป็นตัว Banana Nutella นะคะ ส่วนของน้องเราสั่งเป็น Strawberry Chocolate แล้วก็มี Whipping Cream นะคะ ส่วนของเจยองเนี่ยสั่งเป็นแค่ butter กับ sugar นะคะทุกคน ตัวเครปเขาก็คือเป็นแบบแป้งบางเลยนะคะ ทุกคนแบบบางๆเฉียบๆเลยแหละ แล้วก็จะแบบมีความแบบนุ่มๆนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวลากินมันต้องกินยังไง มันต้องห่อแล้วกินหรือเปล่านะคะ แต่เราก็ ตัดกินไปแบบนั้นแล้วแหละ บางทีก็ห่อบางทีก็ไม่ห่อนะคะ รสชาติโดยรวมก็คือโอเคนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณแบบเกือบ 20 ดอลต่อชิ้นนะคะทุกคน ซึ่งมื้อนี้เราก็หมดไปที่ประมาณ 55 ดอล50 เซนต์นะคะ ของใจยองเขาจะไม่ค่อยแพงเนาะ เพราะเขาไม่ได้มีท็อปปิ้งอะไรนะคะ เขาเป็นแค่แบบ butter กับ sugar แค่นั้น ทานอิ่มแล้วเราก็เดินย่อยกันสักนิดนึงก่อนที่จะกลับเข้าไปในซิดนีย์นะคะทุกคน ซึ่งร้านรวงที่นี่บรรยากาศแต่ละอย่างที่เนี่ยมันน่ารักทุกคนมันแบบบรรยากาศดีชอบมากเลยอ่ะการตกแต่งเขามันดูแบบสวยงามทุกคนดูอย่างอันเนี้ยสิก็มีแบบ
Candle.
ไปแล้วไปแล้ว
ต้นไม้แบบนี้อะไรทำนองเนี้ยซึ่งร้านนี้ก็เหมือนจะขายเป็นแบบของแต่งบ้านนะแล้วก็เห็นมีเสื้อผ้าด้านในด้วยนะคะทุกคนซึ่งน้องฉันก็พร้อมแล้วค่ะนั่งถ่ายรูปนั่งรอให้ไปถ่ายรูปนะและที่สุดท้ายที่เรามาแวะนี่ก็คือ
คนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
Dirty Jane's นะคะทุกคนเป็นตลาดขายของเก่าทุกคนแล้วก็ขายของวินเทจนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดฮิตของที่นี่นะคะที่เห็นหลายๆคนจะต้องแวะมาเดินชมกันนะคะซึ่งเราก็
อ๋อ
เดินชมดูของเขาเยอะมากอ่ะมันมีแบบ
นี่ inside they selling the
หลาก หลายสารพัด สิ่งมากทุกคน
stuff kind of that thing the pot.
I feel it getting close, I feel the joy in the air. Everybody's going home to the people they care for the most. And I'm on my way, 'cause you're my happy holiday.
Oh, you got fake one eh? Or real one?
You're my happy holiday. You're my happy holiday. You're my happy holiday. You're my happy holiday.
They make balls too.
Turning down our road, I'm like a kid again. I can't wait to see all of my family and all of my friends. And I'm on my way, 'cause you're my happy holiday. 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 We'll tell stories, make our own. We'll sing songs the whole world knows. Oh, oh. Everyone we love is here, drinking up the season's cheer. Oh, oh. You're my happy holiday. You're my happy holiday. You're my happy holiday. You're my happy You're my happy holiday.
และก่อนที่เราจะกลับเข้าซิดนีย์กันก็ไม่พลาดที่จะลองทาน meat pie ค่ะทุกคน ซึ่งที่ร้าน Gumnut Patisserie เขาก็ขึ้นชื่อเรื่อง meat pie ด้วย นะคะ
Two bread, that one is
บางคน ถึงกับยกให้ร้านเนี้ยเป็น
my one mushroom.
best meat pie เลยก็ว่าได้ค่ะ
Open it.
ส่วนตัวก็คือไม่ผิดหวังค่ะทุกคนรสชาติดี ยิ่งกินกับซอสมะเขือเทศก็คือเข้ากันมาก ตัวพายก็ไซส์พอดีนะคะ ทาน 1 ชิ้นก็คืออิ่มได้เลยนะทุกคนราคาชิ้นนี้อยู่ที่ 7.5 เหรียญค่ะทุกคน
I'll show you how to eat. Mm.
Oh, what is that?
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เที่ยว Bowral 1วันของเรานะคะ จริงๆต้องเรียกว่าครึ่งวันด้วยซ้ำนะ ก็จบลงแล้วนะคะกลับเข้าซิดนีย์แล้วค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนจบนะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปเที่ยวในวันนี้นะคะ เมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักที่ออสเตรเลียนะคะทุกคน และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าไปกินหรือว่าไปทำงานด้วยกัน รอดูกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไงเราฝากกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บาย
A weird person in the car. <laughs>